เห็นไหมอุ้ยมีแมงกะพรุนด้วย ขึ้นไปแล้วแมงกะพรุนขึ้นฟ้าไปแล้ว
Jellyfish
<laughs> แล้ว jellyfish มีอะไรมั่งน้ำมาดูน้ำนี่ โอ้ยแมงกะพรุนเต็มเลย แมงกะพรุนเนี่ย โอ้ นี่ โอ้ มาจากข้างล่างนี่เอง น่ะ โอ้ยขึ้นมาเพียบเลย โอ้ตัวใหญ่ยิ่งขึ้นมายิ่งตัวใหญ่ อุ้ยสวยไหม
สวย
<laughs> ดูดินี่มันมาจากข้างล่างนะลูก อ้าวมืดแล้ว ไม่มีแล้ว มันขึ้นฟ้าไปหมดแล้วนี่ โอ้เห็นไหมถ่ายพี่กัน
สุภาพค่ะ
อ่ะ โอ้ อ่ะเลื่อนลงมาเลยลูก เอ้ยลงมาแล้ว <laughs> โอ้ยโดนนอนแล้วโอ้ย <laughs> น้องเกือบล้มเอ้ยลงมาแล้ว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  น้องซินน้องซินลงมาแล้ว ขึ้นไปใหม่ สไลเดอร์ขึ้นไปใหม่ พี่เซียน นี่เขาจะทำที่ โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยเราทำที่สไลเดอร์ให้เล่นฟรี bye bye แบบ เล่นห้าง นี่ห้างเซ็นทรัลบางนานะคะ เอาขึ้นมาแล้วเร็วเร็วเร็วเล่นฟรีแล้ว สูงเท่าไหร่แล้วเซียนเซียนน้องเซียนสูงเท่าไหร่แล้วเกินแล้วเนี่ย ไหนน้องซินวัดซิลูกน้องซินยืนซิสูงเท่าไหร่แล้ว
ยัง
โอ้90 เซนกว่าอ่ะไปสไลเดอร์ได้
นี่เตี้ยมากเลย
ลงไม่ได้
เตี้ยเตี้ย
bye bye ไปแล
เตี้ยมาก้เลย
ว นั่งเลยเตี้ยเลยพี่เซียน อ่ะพี่เซียนลง ไหลลงมา <laughs> หมาจะตกบันไดแล้วเนี่ย โอ้โหนอนลงมาเลยเนี่ยหยุดแล้วเนี่ย เฮ้ย กลับบ้านแล้ว <laughs> โอ้โหบอกกลับบ้านพี่น้องซินทำหน้ามุ่ยเลย เออ เออสไลเดอร์ลงมา เออ ไป โอ้สบาย เอาไปนั่งคู่กันหน่อยสิเร็วไป อ่ะลงมาแล้ว <laughs> ทำดีๆสิหนู ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอ่ะน้องซินขึ้นไปแล้ว เร็ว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 ขึ้นสไลเดอร์ไปแล้ว เร็ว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  อุ้ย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 เออแช่ เออเอาไปด้วยกัน เออบ๊ายบาย เอ้มากินไอติมต่อ คัสเชอร์บาร์ กำลังสั่งอยู่ <laughs> ได้แล้วหนึ่งอัน <laughs> ชิมเงียบ <laughs>
มันก็เหมือนกับ Dairy Queen น่ะ
เออ กำลังทำอีกอันของน้องซิน
นมสด
ใหญ่มาก
เออ กินงาบ ได้แล้ว ของน้องซิน ไปนั่งกินไอติมเร็วไป ไป เอาไปนี่ได้แล้วไอติมใครนี่ เอาไปน้องซินไปนั่งใน KFC แล้ว กินไอติมที่ KFC อ่ะ เล่นเหนื่อยๆก็มากินไอติมก่อนจะได้หายเหนื่อยชื่นใจ แลบ แลบ <laughs> โอ้โห อ่ะกินดีๆ เอ น้องซินอร่อยมากอ่ะกินจะกินหมดไหมเนี่ยอันเบลเลอร์เลยไอติม พี่เซียนจะหมดแล้วนะดูนะ โอ้ยพี่เซียนกินจะหมดแล้วเนี่ย
วัดอะ
วัดกันโอ้ดูสิ
ป๊าทำให้ดู
นี่
เออ
ป๊าป๊างาบอีกแล้ว ให้ป๊าป๊ากินไหม ไม่หมดเดี๋ยวป๊าป๊ากินหมดหมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่กินยังไม่กิน
กลัวป๊าป๊าแย่ง อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ยกลัวป๊าป๊าแย่งร้องไห้โอ้ยตัวเองก็กินไม่หมดหรอก น้องซินเลอะปากหมดแล้วเนี่ยแหละ อีขี้แง เอากินไอติมก่อนนะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง zapzaa56 ด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่อง